สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชา Computer ของเรานั่นเองนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่ในหน่วยของ ใช่แล้วครับ การสื่อสารนั่นเองนะครับ เด็กๆ เด็กๆ คงจะได้รู้มาแล้วนะครับ ว่าการสื่อสารนั้นสามารถติดต่อสื่อสารกันด้วยวิธีใดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งจดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการแชทกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีนะครับ การฟังวิทยุนั่นก็คือการติดต่อสื่อสารเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับในวิชา Computer ของเราเนี่ยครูอาร์ตก็จะนำรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรเอ่ยเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยซึ่งมันเป็นรูปภาพ ที่อยู่ในวิชาของเราเลยครับ เอเด็กๆลองทายสิครับว่าเออ รูปภาพที่อยู่ในวิชาเรานั้นมันคืออะไรนะอ่าถูกต้องแล้วครับนั่นก็คือรูป Computer นั่นเองนะครับอ่าเราก็สามารถที่จะใช้ Computer ในการติดต่อสื่อสารได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เปิดโปรแกรม Paint ของเด็กๆได้เลยครับอ่าวันนี้เราจะมาวาดรูป Computer กันนั่นเองนะครับ รูปภาพ Computer ของครูอาร์ตนั้นจะเป็นอย่างไรให้เด็กๆ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับเด็กๆ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ ให้เด็กๆนั้นเปิดโปรแกรม Paint ของเด็กๆขึ้นมานะครับอ่ะวันนี้เราจะวาดรูป Computer กันนั่นเองนะครับอ่ะให้เด็กๆนั้น วาดรูปแรกก่อนเลยครับ รูปที่หนึ่ง จอภาพนั่นเองนะครับอ่าให้เด็กๆนั้น วาดในส่วนของจอขึ้นมาก่อนนะครับ ใครอยากได้จอเล็กจอใหญ่แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับ เพราะว่าจอ Computer เนี่ยมันมีมากมายหลายขนาดให้เด็กๆนั้นเลือกใช้เลยนะครับอ่ะวันนี้ครูอาร์ตก็จะเอาจอใหญ่ๆแบบนี้เลย โอเคครับ เมื่อเด็กๆได้ขนาดของจอที่เด็กๆต้องการแล้วนะครับ ให้เด็กๆนั้นกดคลิกออกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปเราจะทำขานะครับ หรือว่าฐานที่เอาไว้สำหรับ ตั้งในส่วนของเจ้าจอคอมนั่นเองนะครับ ก็จะมีฐานแบบนี้ โอเคครับ ต่อไปเป็นส่วนของจอด้านใน คุณอาก็จะวาดเป็นจอแบบนี้ ผมอาจจะเหลือพื้นที่ด้านล่างไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะไว้วาดปุ่ม นะครับ แบบนี้เองอ่ะครูอาจจะใช้ในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับลูกศรซ้ายขวานั่นเองนะครับ ในการขยับนะครับ รูปภาพที่เราวาดไปนะ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ปรับตามที่เด็กๆต้องการเลยนะครับ เด็กๆอาจจะไว้ปุ่มมาไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ อันนี้ครูอาจจะเอาไว้ด้านริมจอนั่นเองนะครับ เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดจอนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวาดเคสกันนะครับเด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมแหลมหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมโค้งนะครับครูอาจจะใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งในการวาดเคสลงมาแบบนี้เลยนะครับขนาดก็จะ ครูอาจจะวาดยาวจากด้านบนจอเลยนะครับ ขนาดนะครับครูอาจจะวาดจากข้างบนจอและลากยาวลงมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นเคส Computer นั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะใส่รายละเอียดของเจ้าเคสกันนะครับครูอาจจะวาดปุ่มวงกลม จริงๆอ่ะปุ่มวงกลม ปุ่ม power เนี่ยจะอยู่หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือว่าด้านบน หรือว่าด้านบนด้านบนของตัวเคสเลยก็ได้นะครับครูอาจจะเอาปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิดเครื่องเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเล็กๆกันนะครับ คือปุ่ม restart นั่นเอง โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นช่องสำหรับ ใส่ ซี ดี นั่นเองนะครับอ่า แบบนี้ โอเค อ่ะครูอาจจะวาดแบบเรียบง่ายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ครูอาก็จะ วาดรูปผลไม้เล็กๆนะครับ เป็นรูปส้มนะ <laughs> น่ารักนะครับอ่าตรงนี้ครูอาขอ ลบ จุดที่วาดจุดไป โอเคครับ เมื่อเราวาดรูปส้มตรงนี้ตกแต่งเคสของเราให้สวยงามนะอ่าเด็กๆอาจจะใส่รูปดาวรูปหัวใจก็ได้นะครับอ่าตามที่เด็กๆชอบเลยนะครับอ่าต่อไปเมื่อเราได้จอภาพนะครับ แล้วก็เคสแล้วเนี่ยต่อไปนะครับ เราจะมาวาดเมาส์กันนะครับผมจะวาดเมาส์ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวตรงนี้เราจะเว้นพื้นที่เอาไว้วาดแป้นพิมพ์นั่นเองนะครับ เด็กๆอ่าผมอาจจะวาดเมาส์ตรงนี้ เสร็จแล้วผมอาจจะใช้สี่เหลี่ยมมุม โค้งนะครับทำเป็นลูกกลิ้งที่อยู่ตรงกลางเมาส์นั่นเองนะครับ อ่ะเสร็จแล้วผมก็จะใช้เส้นตรงนะลากปิดไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางด้วยนะครับ ก็จะลากลงมาถึงตรงตัวลูกกลิ้งนะครับ แบบนี้ อ่านี่ก็จะเราก็จะได้เมาส์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาวาดแป้นพิมพ์กันนะครับ อ่าคุณอาจจะใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งเนาะทำเป็นแป้นพิมพ์แบบนี้ โอเค อ่ะ รายละเอียดของแป้นพิมพ์ครูจะไว้วาดทีหลังแล้วกันนะ ต่อไปเราวาดลำโพงก่อนเลยนะ อ่ะครูจะวาดลำโพงแบบนี้ อ่ะเอาไว้สองข้างเลย ใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งนะ ใครจะใช้สี่เหลี่ยมมุมแหลมก็ได้ หรือใครจะใช้วงกลมก็ได้นะ เพราะว่าลำโพงนั้นมีหลายรูปแบบนั่นเอง โอเคเราจะวาดวงกลมไปแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ วงกลมวาดเข้าไปข้างในนะครับ วาดใช้ ลูกศรบนแป้นพิมพ์นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะครับ ในการขยับนะครับนี่แบบนี้ แล้วก็วาดวงกลมมาเล็กๆไว้ตรงนี้ สามารถปรับขนาดได้เห็นไหมครับ สามารถปรับขนาดได้ตลอดเลยนะครับ ถ้ามีจุดเล็กๆแบบนี้ เมื่อได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็โอเค ต่อไปนะครับ เมื่อเรามีลำโพงแล้ว ต่อไปเราจะวาดกล้องเว็บแคมตรงนี้อ่ะในวันนี้ครูจะสอนเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับอ่ะก็คือแว่นขยายนั่นเองนะครับ วิธีการใช้แว่นขยายนะครับ อ่ะมันจะมีอ่ะ วิธีการใช้แว่นขยายนะครับอ่ะเมาส์ของเราจะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ให้เรากด ถ้าเรากดเมาส์ด้วยนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ของเรานะนะครับ มันจะเป็นการซูมเข้าไป แต่ถ้าเรากดเมาส์ด้วยนิ้วกลางนะครับ นิ้วนี้ ก็คือกดฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นการซูมออกมาเดี๋ยวผมอาจจะกดให้ดูนะครับอ่ะกดเมาส์นิ้วชี้ นิ้วชี้นะครับอ่ะซูมเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะซูมเข้าไปให้ใหญ่ขึ้นอ่ะแต่ถ้าเรากดเมาส์นิ้วกลางก็คือฝั่งขวานะครับ กด อ่ะมันจะซูมออกมานั่นเองนะครับอ่ะเรากดซูมเข้าไปด้านบนของ จอภาพตรงนี้ ปึ๊บอ่ะทีนี้เราจะวาดกล้องเว็บแคมนั่นเอง อ่ะเราจะวาดกล้องเว็บแคมตรงนี้ กล้องเว็บแคมก็คือกล้องที่เอาไว้สำหรับ เปิดกล้องสนทนากันนั่นเองนะครับอ่านี่ตรงนี้ผมใช้วงกลมเนาะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นขา ที่เอาไว้หนีบติดกับจอนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อเรา วาดกล้องเว็บแคมเสร็จแล้วให้เราใช้แว่นขยาย แล้วก็กดคลิก ขวานะครับที่นิ้วกลางหนึ่งครั้งปึ๊บอ่า แล้วก็กลับมาที่ขนาดเดิมแล้ว ขนาดเดิมที่เราใช้ก็คือขนาด หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับอ่าถ้าสังเกตดูนะครับอ่าเรากดซูมเข้าไปเห็นไหมครับ ตัวเลขตรงนี้จะกลายเป็น สองร้อย เห็นไหมครับ สองศูนย์ศูนย์ ก็คือ สองร้อย นั่นเองอ่าถ้าเรากดปุ่มลบตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเรากดบวกเนี่ยมันก็จะซูมเข้าไปอีกอ่าแบบนี้เห็นไหม มันก็จะซูมเข้าไปอีกเนี่ยเป็น สามร้อยแล้ว อ่าถ้าเรากดปุ่มลบตรงนี้ก็คือลดลงมาเห็นไหมเป็น สองร้อย หรือว่า หนึ่งร้อย ก็กลับมาเป็นขนาดเท่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไป ต่อไปนะครับเราจะ วาดไมโครโฟน อ่าเราจะวาดไมโครโฟนด้วยอ่ะผมอาจจะวาดไมโครโฟนไว้ตรงนี้ละกัน อ่าก็จะเป็นไมค์นะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีขาตั้งแบบนี้ อ่าแล้วก็จะมีขาตั้งเล็กๆแบบนี้ด้วย ตรงนี้เส้นตรงก็จะใช้ปิดไปตรงนี้ แล้วก็เอาวงกลมมาทำเป็นปุ่มปรับลดเสียงนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คือไมโครโฟนของคุณครูอาร์ตนะครับโอเค ต่อไป นะครับเรามาใส่รายละเอียดในส่วนของแป้นพิมพ์กันเราจะไปที่แว่นขยายนะครับเราจะขยายเข้าไปตรงแป้นพิมพ์เลย อ่าโอเค ขยายเข้าไปอีกก็ได้นะครับปึ๊บอ่าแล้วเราก็จะขยับซ้ายขวาตรง เจ้าแถบเลื่อนด้านล่างแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมมันจะมีให้กดเนี่ยกดซ้ายขวาได้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีขึ้นลงได้อ่า ต่อไปนะครับเราจะใส่รายละเอียดของแป้นพิมพ์กันนะครับอ่าครูอาร์ตก็จะใช้สี่เหลี่ยมแล้วกันเนาะ อ่าทำเป็นแป้นพิมพ์แบบนี้ก็จะเป็นแป้นฝั่งของตัวอักษรนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีแป้นคำสั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแป้นตัวเลข อ่ะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ แป้นลูกศรนั่นเองนะครับขึ้นลงซ้ายขวานั่นเองนะครับเด็กๆวาดตามครูอาร์ตได้เลยนะครับใช้สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับตรงนี้ครูอาร์ตจะใช้เส้นตรงนะครับอาจจะเห็นได้ว่าครูอาร์ตทำไมวาดเส้นตรงได้แบบตรงมากๆแบบนี้นะครับก็คือครูอาร์ตกดปุ่ม Shift ที่อยู่ตรงแป้นพิมพ์ของ เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวครูอาร์ตจะขึ้นรูปให้ดูว่าปุ่ม Shift เป็นปุ่ม ที่เขียนว่ายังไงนะครับปุ่ม Shift มีลักษณะยังไงเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคนะ อ่ะโอเคครูอาร์ตขอกดย้อนกลับเนาะอ่ะกด Shift ค้างไว้นะครับให้เด็กๆนะกดปุ่ม Shift ค้างไว้เลยนะครับแล้วเวลาวาดเส้นเนี่ยมันจะตรงมากๆเลยเห็นไหมอ่า อ่าลองทำดูนะกด Shift ค้างไว้นะกดลงไปเลยนะกดลงไปเลยนะอ่าแล้วก็กดลากแบบนี้เห็นไหมตรงมากๆเลยเส้นมันจะตรงมากๆอ่ากด Shift ค้างไว้แล้วก็ลากเห็นไหม อ่ากด Shift ค้างไว้แล้วก็ลาก อ่ากด Shift ค้างไว้แล้วก็ลากอ่ะทีนี้เราก็จะแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อ่าเห็นไหมเหมือนแป้นพิมพ์หรือยัง อ่าเริ่มเหมือนแล้วเห็นไหม อ่าตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่าแล้วก็ลากแบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็แป้นตัวเลขนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้ อ่าโอเคนะครับอ่าตรงนี้เป็นเป็น space bar นะครับครูอาร์ตก็จะขอ ลบนะเพราะว่าเป็น space bar นั้นก็จะมีลักษณะที่ยาวๆนั่นเองนะครับครูอาร์ตก็จะลบตรงนี้ออกนิดนึง อ่าเหมือนละอ่าถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ก็โอเคเหมือนละนะครับอ่าพอเรา วาดช่องสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอ่าเราก็ใส่สีละต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่สีเราก็ใส่สีแป้นพิมพ์ได้ตามใจชอบเลยเด็กๆอาจจะชอบชอบแบบว่าแป้นพิมพ์ในหลายสีอะไรประมาณนี้นะครับเด็กๆก็ ใส่สีได้ตามต้องการเลยนะครับอันนี้ครูอาร์ตขอใส่สีเป็นตัวอย่าง ครูอาร์ตก็จะใส่สีประมาณนี้เลยนะใส่หลายๆสี เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องใส่สีตามครูอาร์ตก็ได้นะครับเอาตามจินตนาการหรือความชอบของเด็กๆเลยว่าเด็กๆนั้นชอบสีอะไรนะครับเด็กๆสามารถใส่สีที่เด็กๆชอบได้ตามต้องการตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับอ่าครูอาร์ตขอใส่สีคร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับอ่าต่อไปเด็กๆก็ใส่สีเองนะครับอ่าต่อไปครูอาร์ตขอขยายกลับมานะครับกดคลิกขวานะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ากลับมาที่ขนาด เดิมของเรานะครับก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่สีตกแต่งให้สวยงามเลยอ่ะถ้ายังไงครูอาร์ตขอ ตัดไปตอนที่ครูอาร์ตทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับโอเคครับเด็กๆตอนนี้ครูอาร์ตก็ ตกแต่งคอมพิวเตอร์ของครูอาร์ต เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับของเด็กๆนั้นตกแต่งเป็นยังไงบ้างอ่ะเด็กๆใส่สีได้ตามต้องการเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับคุณครูอาร์ตนะครับตกแต่งผลงานของเด็กๆให้สวยงามเลยนะครับเด็กๆก็เป็นยังไงบ้างครับก็สำหรับวันนี้หน่วยการสื่อสารของคุณครูอาร์ตนะครับเราก็จะมาวาดคอมพิวเตอร์กันนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองนั้นถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะครับคุณครูอาร์ตก็จะรอตรวจผลงานของเด็กๆนั่นเองนะครับโอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับคุณครูอาร์ตก็หวังว่าเด็กๆนั้นจะได้รับความรู้ความสนุกสนานในการเรียน computer ของคุณครูอาร์ตนั่นเองนะครับก็สัปดาห์หน้านะครูอาร์ตจะนำรูปภาพอะไรนะครับมาสอนเด็กๆฝึกวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint นะครับอีกนั้นก็ขอให้เด็กๆนั้นรอติดตามกันนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูอาร์ตก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับถึงแม้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเด็กๆเพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้คุณครูอาร์ตก็สวัสดีครับเด็กๆแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบาย